สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อหมอครับ
อ่า <laughs> มาโอ้หลายช่องไปหมุนนี่มาพอมา
ครับ
หลายช่องอยู่ค่ะ
ทำเนาะ
แฟนครับตั้งช่อง
เออ
ว่าว่ามาตามแนวทางตัวเลขพ่อหมอทำไม่แน่ว่าซั่นครับมื้อนี้กับมาฮอดวัดเลยล่ะมื้อนี้
เออ เออแนวทางความหมอทำก็มีอยู่เลขก็ได้
ครับ
แต่ว่า แนวทางจริงๆของความหมอทำก็คือความเจริญนี่แหละ
ครับ
ความเจริญทางด้านจิตใจ
ค่ะ
ทางด้านรักษาศีลนี่แหละ รักษาศีลเป็นหลักแก่น
ค่ะ
อันมีแนวมันนี่ควบคู่ไปนำก็จะเลื่อนเร็ว
ค่ะ
ก็รวยเร็วมีเงินมีทองใช้
ครับ
ค่ะ
เออถ้ามีแต่ทายยูทูบซื่อๆบ่ บ่มีแนวทางของคือจังพอหมอทำประกอบไปนำกับไปบ่รอดเด้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันต้องมีแนวทางความเจริญทางจิตใจแน่ ความเจริญทางสังคมไปแน่เฮาพบปะกันอยู่หลายคนเนาะ
ครับ
ครับผม
ในโลกมนุษย์มันมีหลายคน คิดบ่คือกันจักคนจึงเอาแนวทางพอหมอทำไปใช้ ไม่เบียดเบียนกันด้วยทางกาย ไม่เบียดเบียนกันด้วยทางวาจา สองคอนี่ก็เหลือกินแล้วใช่แล้ว
ค่ะ
ให้ว่า คันถือได้สองคอเบิดโลกนี่บ่มีฮอดอาวุธนิวเคลียร์
อืม
บ่มีฮอดปรมาณูบ่มีฮอดรถถังบ่มีปืนจักกระบอก มันแต่มีดซอยผักหอมเฮ็ดสู่กันกินเท่านั้น
อืม
อืมแนวทางความเจริญ
โลกสิสงบสุขเล่นบ่พ่อ
สงบสุข
แต่ว่าคันคันบ่เบียดเบียนกันทางกายมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดเด้ครับ
วัน <laughs> ทางกายบ่ต้องไปเบียดเบียนกัน <laughs> ทางวาจาก็บ่ต้องเบียดเบียนกัน บาดนี้เรื่องของผมมาทำเนาะ
ครับผม
ว่า เอฟ ซี อยากได้เลข ของรัฐบาลเนาะ
ครับ รัฐบาล
อืมของรัฐบาลไทย วันที่เท่าไหร่ก็
สองพฤษภาคมสองห้าหกห้า
อ๋อ วันที่สอง แนวทางของหมอทำแต่ว่าได้ละละเลขนะ อันมันสิเขาหรือว่าเขาหมอทำก็ว่าได้ประกันแต่ว่าได้อยู่
ครับเป็นเป็นแนวทาง
ครับผม
อืม
ซื้อพ่อ
อืม พอมาทำก็สิให้ มันบ่คือหมูจักเที่ยพอมาทำให้
นั่นแหละมันสิเข้านะ
อ่า
พ่อหมอทำฝันดีบ่ค่ะ
ก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ติ แต่ว่าฝัน หมาหลายหลายมีแต่หมาพันกัดจริงๆเขาสิเอามากัดพอหมอทำมาท่าน
เออ เออ
มาแลนมาตัวไหนแลนมามาหอดพอหมอทำมันละหมอบลงหมด
เออ
ว่ายหมอบลงมันบ่กัดพอหมอทำตัวนี่ว่า เอาหมอเขาว่าคือว่าหมากัดเก่งเนี่ยมันกัด กัดตายเพราะเนี่ยพันนั่นสายมันนี่ว่าซั่น
ครับ
เขาเอาแต่พระ สายพันกัดจริงๆเนี่ยมากัดพอหมอทำเขาว่าสิกัดให้ตายเลย
ครับ เออ
บ่ให้อยู่ว่าซั่น แลนมาหลายๆตัวมีแต่พันเก่งๆนี่
ครับ
มาหอดไก่พอหมอทำมันละหมอบลงหมดมันละมาเล่นน้ำ
อืม
เอามันบ่กัดตัวนี้มันคือหูแต่บักลาแต่ก็ว่ามัน
แผ่เมตตาเนาะพ่อหมอเนาะ
คือหูแต่เนี่ยบ่ายหัวมันก็ได้เด้ มันบ่กัด เออ มานี่คันสิตีเนาะ
ครับ
มามันสี่เด้
หาเป็นซี
มา มีสี่ขาเนาะเอาตีไปนี่ละตีใกล้ๆรถ้
โอ
ตีง่ายๆรถ
โอ้ครับ
ครับ
เออ กะ เอาง่ายๆ อ่าเลขพอมาทำมาศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
มาศูนย์งวดนี้เด่นศูนย์แม่นบ่พ่อ
มาศูนย์ เด่นศูนย์
อ๋อ
อืม
เด่นศูนย์ เอาสี่ศูนย์หล่นแล้วล่ะ
โอ้งาม
สี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์
อืม
แต่บอกพอมาทำไปไปนาหนานี่แล้วมันเป็น
ครับ
สามศูนย์แต่ว่าสีเพียไปตัวหนึ่งสามศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
ครับ
สี่ศูนย์วะทีครับ
นี่ละนี่เท่านี้ละเลขความมาทำ
แต่กันไอ้ว่าสิให้ไปวิ่งไปหยังนี่ศูนย์แม่นบ่
ให้วิ่งศูนย์
อืม
ให้วิ่งศูนย์
อัดบนล่างเลยบ่พ่อ
เอาเลขความมาทำไปบนล่างอยู่แล้ว
ไปอยู่แล้วแม่นบ่
เออบนล่างอยู่แล้วว่าไปขางเดียวเด้
ครับ
<laughs> เลขความมาทำมาศูนย์
โอ้
ศูนย์เนี่ยสามศูนย์สี่ศูนย์นี่แล้วก็
อืมซื้อง่ายครับ เอฟซีมักแล้วบัดนี้
เนี่ย นั่นละ มันไปว่าคือโมแล้วมันต้องเป็นทั้งที่ละพอมาทำ แต่ว่าเขาก็ว่ามันสวยได้เลยกันนี่
สวยสวย
สวย
แล้วสามศูนย์นี่จังจังเบิ่งหนึงนั่นพอมาทำบอกว่าหมาแลนเขามากัดเป็นบ่หมาตีเป็นสี่แม่นบ่
เออเออหมา
สี่ศูนย์บัดนี้สามสามนี่มาแต่ใส่บ่
ฮะ
สามนี่
สามนี่
สามศูนย์นี่ครับ
ตกกันมันเด้
โอ้ตกกัน
อ๋อเน้นเน้นสี่ศูนย์
อืมเน้นที่ศูนย์กัน
ครับ
ตกกันสามศูนย์
มันหมอบลงเนาะเดี๋ยวมันลงเนาะ
มันหมอบด้วยมันหมอบลงเด้
ครับ
อืม
เจ้าของมันนั่นศูนย์คักแล้ว
อืม
มันสิกัดพอมาทำให้ตายเลยเขาเอาตะพันคักมา
โอ้ความหมาย
เอากาจะให้ตายเลย
ผู้สั่งมาน่ะ
เออซุ่มเจ้าของหมานั่น
อ่า ก็เลยตีเป็นศูนย์นี่
เออมันศูนย์แห้งมันขะที่ขาพอมาทำนี่
อืม
ครับ
ต้องเอาหมากัดใช่ไหมเลย
เนี่ย
ปล่อยหมามามีแตะบักใหญ่ๆเลยเพียง
ครับ
บาดนี่กัดให้ตายเลยว่าหมอ
ครับ
เจ้าของมันสั่ง แลนว่าหอดแล้วมันมาหมอบลงมัด
ครับ
ครับ
มันบ่กัด ก็เลยบ่ายหัวมันเอาเอาบักลาว่าซั่นคือจังหูแต่คือบ่กัด
อืม
มันบ่กัดเด้
อืม ครับ
อื
<laughs> โอ้ก็ดีแต่ว่าเนี่ย
ม กลายเป็นม้าเชื่องไปเลย
เออกลายเป็นมาเสี่ยงไปเลยมันบ่กัดพอมาทำแม่
อืม
แต่ว่า
นี่ละเป็นสาเหตุของการคิดดีทำดีละพ่อ ถูกต้องแล้ว
แต่ว่าเจ้าของหมานี่ก็สิตีพอทำสิตีที่ศูนย์เจ้าของหมามันศูนย์อีหลี
ครับ
มันจะเอาให้ตายเลยล่ะเจ้าของหมาน่ะ มันปล่อยหมามาแล้วปล่อยสู่มาแล้ว
ครับ
กาจะเอามาทำตายเลยเด้
ครับ
ครับ
มันหาตะเลียกพันคักๆมาเนาะ
อืม
บาดพุ่งมาเต็มที่เลยเด้
อืม
หมอทำกับบ่มีหมองจีแลนคาแลนกับบ่วิดเพราะว่าหลายตัว
อืม
หมอทำก็เลยยืนอันเฮ็ดคือจังอัน
แผ่เมตตาส่วนบุญนี่สิบ่
ยืน ยืนคือจังพระ พระปางนั่นปางนี่นะเอามือใส่นี่
อืม
รับตา มันมาหอดลำมื่นตาเบิ่งมันก็บ่กัดจักตัว
เอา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 ความสงบสยบความเคลื่อนไหวมาเถอะ
เอาเออเออนั่นล่ะ
โอ้แมน
มัน
อ๋อ
คัก
มาหอดระยะซ้ำพระเจ้านี่ล่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็หมอบลง
ครับผม
ทั้งตัวมันก็บ่หมอบมันก็แกงหัวแกงหัวจังซี่มันก็มนเข้ามามาดุดเท่าไหม โอ้ มันก็จังหูแท้สะดอก ก็เลยตีใส่ตัวนี้ละ
โอ้ฮะ
อืม
อืม
ตึงให้ เอฟ ซี เบิ่งกัน
อืม
โอ้สื่อง่ายเหรอคุณพ่อเออ
เออนั่นละ อันบ่แม่นไปยิ่งบนอย่างเดียวเด้บนล่างเด้
ครับผม
เรียกความมาทำไม่ใช่ไปเอากลางเดียวเด้เอากลางเดียวผิดพลาดเด้
ครับ อ๋อ
เออบนบน
โอ้ยเลขมีแค่สองหางครับ
เออนั่นละ
เด่นที่ศูนย์เนาะ
เออบนล่าง
เด่นศูนย์นี่คืออะไรรู้ไหมโมโห
อือ
เออ
ศูนย์เนี่ย
หือ
เออ
ศูนย์เนี่ยคือมาจากคำโมโหที่ที่สั่งสุนัขมากัดหมอทำเนี่ยนะ
ครับ อืม ศูนย์แหง
เออ
เออ
สุนแดง
ศูนย์แหงก็เลยเด่นที่ศูนย์
เออเออ
แมน
เราไทยแกมลาว
ครับ
อืม
นี่ล่ะบ่กล้าเว่าภาษากลางอย่างมันออกเล่าเนี่ย
อืม
เอาบ่เห็นบ่พอมาทำไปอยู่กรุงเทพใหม่ๆสมัยนั้นเนาะ
ครับ
ครับ
พศสองพันห้าร้อยสิบห้าได้ไปเอี้ยใส่ไปซื้อ อันกับไฟ
ครับ
อันนี้ก็บ่เคยเว้าไทยจักเที่ย
อ่า
ไปฮอดก็ได้เงินสลึงเนาะซื้อกับไฟเนี่ย
เออ
อืม
อะไรกับไฟอะไรมันเป็นยังไงเขาว่าอ้าวอีกแล้วเนาะบาดกลับขึ้นมาใหญ่ เขาว่าบ่มีกาแฟบ่มีจักได้ไปซื้อว่าซั่นโอ้ยตายแล้ววันซื้อกาแฟเนี่ยคือมึงก็บ่ให้คือเก่า มันมากาแฟ บ่มีกาแฟก็ว่า
ครับ
ครับ
อ้าวคนไทยมันคือเป็นจังซี่บัดมา
อืมเข้าไปขอซื้อดีๆก็บ่ขายให้
ไปถามไปถามอีก ไม้ขีดเหรอ เออมันอาจจะใช่นะเราว่า มันเลยออกมาให้เบิ่งนะมันพูดว่านี่แหละก้านไม้ขีดเขาบอกเป็นไม้ไม้ขีดไฟเขาว่า
เออ
เออเขาเอื้อนไม้ขีดมาได้เถอะ เฮาบอกว่ากับไฟเนาะเฮาเนาะอยู่กับแม่กับพ่อกับพิตากับไฟเนาะ
มันอาจจะใช่ที่
เออแม่นอยู่ครับ
เขาบอกว่าไม้ขีดอ้าว สมองเรียนอะไรเงี้ย
เรียก
ของคนอีสานเนาะ
อืม
เอ่อตัวเลขนะครับเนาะสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
เออตัวเลข
ตัวที่จับคู่
เออ เออ
แต่ว่าตัวนี้ก็ บ่ได้ฟิกว่า สีบนสีล่าง แต่ว่ามันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับปอดเนาะ
ไปได้
ครับ
เรียกความว่าทำต้องบนล่าง
ครับ แล้วก็กลับน้ำ
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับบ่ครับ
โอ้
อืม
ของแท้เลย
บ่
เอาจังซี่เลย
บ่ให้ครับ
ต้องกลับ
สามศูนย์สี่ศูนย์นี่บ่ต้องกลับบ่
เออบ่ต้องกลับ
โอ้ผมสิฮอดบ้านมาเนาะคันบ่กลับบ้านนี่เนาะ
<laughs> ไม่ต้องกลับแต่ให้เล่นแต่ให้เล่นบนล่างไม่ต้องกลับ
อ๋อครับผมอืม
อืม
โตมากหลายคือสี่ศูนย์ เพราะว่าตีหมาเป็นสี่มีสี่ขา
เออเออ
มันเป็นอย่างสั่นตัวคันมานี่คือ
พอพอหมามันพุ่งมาแล้วเด้มันบ่กลับเด้
ตีไทซีแมน
มันพุ่งมาถึงคนแล้วเด้มัน
อืม
ครับ
บ่กลับ
โอ้เป็นไปได้พ่อเป็นไปได้
เออมันพุ่งมาแล้วเด้ มันพุ่งมากกับบ่มีทางสิสู้แล้วเนาะกับมีแต่เออเมื่อเฮ็ดจังซี่รับตาตอนละเมื่อตามันมันหมอมมันล่ะ
อืม
อืม
โอ้
โอ้
แต่ถ้าใจก็นั่นอยู่เนาะมึงจะกัดกูเด้อมึงกัดกูเด้
กัดกระตายแล้วมีแต่ตัวใหญ่
อ
เมื่อโอ้เป็นตาย่านอยู่เด้
ครับ
มันมีแต่พันธุ์ใหญ่ๆนะ
หมาฝรั่งกันบ่
หมาฝรั่งพันธุ์ใหญ่ๆ
พ่อโอ้
พันธุ์บักนาอยู่ๆก็มีไหม
โอ้
บักแง่งบักแง่งนั่นน่ะ
แต่เว้าอยู่นี่ก็ขนลุกอยู่พ่อ
เออนั่นแล้ว
เอา
เอา
ครับตัวแนวทาง
เอาสั่นเออเอฟ
ครับผมครับ
ซีกับฝาก
ในหน่อยหางครับให้เอฟ
เอฟซีจังซี่ล่ะเออ
ซี ไปพิจารณาเนาะครับเนาะ
เออพิจารณาเออ
ครับ
การเสี่ยงทายมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ